เรามาอ่านนิทานกันมอร์เฟิล
เย้อ่านนิทาน
เริ่มแล้วนะ กาลครั้งหนึ่ง มิล่ากับมอร์เฟิลกำลังเดินอยู่ในป่า และข้างในป่านั้น พวกเขาเจอกับบ้านที่ทำจากขนมหวาน
ว้าว
พวกเขาหิวมากและอยากจะกินบ้านหลังนี้อ๋อ งำ ไม่นะ เกิดอะไรขึ้น
มิล่าเป็นยักษ์
แต่ฉันไม่อยากตัวใหญ่ขนาดนี้ ไปหาวิธีที่จะทำให้ตัวเล็กเหมือนเดิมกัน
ได้
ว้า
อ้าว
ว
มังกรเหรอ
ไงบิล่ากับมอร์เฟิลทำอะไรกันอยู่อ่ะ
ฉันกลายเป็นยักษ์ไปแล้ว ตอนนี้เรากำลังหาวิธีที่จะทำให้ตัวเล็กเหมือนเดิม
วิเศษเลย เจ้ามังกรทรอยจะช่วยเธอเอง
เฮ้อ มังกรจะช่วยงั้นเหรอเป็นนิทานที่ไร้สาระมากเลย
รู้ไหม ฉันได้ยินว่าปราสาทตรงนั้นน่ะสามารถรักษาได้ทุกอย่าง
เยี่ยม ไปที่นั่นกัน
ไปไม่ได้หรอกนะ ฉันคือโจรสลัด จะมาเก็บค่าหัวกับยักษ์
แย่แล้ว
ฉันจะปกป้องเธอเอง ยักษ์บิล่า ว้าว ว้าว ว้าว
มาเฝ้าช่วยหุ่นยนต์มาเฝ้า
ไม่นะ ปืนใหญ่ฉันต้องหนีแล้ว
โอ้หนีไม่ได้หรอก
เราหยุดเธอได้แล้ว โจรสลัดเอพิลโอ้ไม่
อะไรนะ มันง่ายเกินไปแล้ว สิ่งที่นิทานเธอต้องการคือพ่อมดผู้ชั่วร้าย <laughs> เธอต้องชนะฉันเท่านั้นมิล่าถึงจะตัวเล็กลงได้
แย่แล้ว พ่อมดชั่วร้ายนี่นา
เธอไม่มีวันชนะฉันได้
เดี๋ยวเราได้รู้กัน ว้า
ฉันจะส่งกลับไปให้เธอ
โอ๊ยเจ็บนะ ฉันจะหยุดเขาเอง
ถ้าบอลลูนรั่วเธอก็บินไม่ได้
อู้ไม่ อ้า
หุ่นยนต์มาเฝ้าจับพ่อมด
ฉันสร้างประตูมิติเธอเข้าใกล้ฉันไม่ได้หรอก
ว้าว โอ้ไม่นะ เราจะหยุดพ่อมดชั่วร้ายได้ยังไง
เออ มีใครอยากกินคุกกี้ไหม
คุกกี้
ขอบคุณนะครับ
ฉันดูแล้ว พ่อมดผู้ชั่วร้ายพูดไม่ได้ว่าจะหยุดเรายังไงเพราะขนมเต็มปาก
อะไรนะ
ยักษ์มิล่าจับตัวพ่อมดชั่วร้ายไม่ให้เขาหนีไปได้
และฉันจะยิงปืนใหญ่ใส่ ใช่ ฉันจะพ่นไฟใส่
มอร์เฟิล Energy Beam
เดี๋ยว
ฉันไม่ใช่ยักษ์อีกแล้ววู้ฮู้
เย้ <laughs>
โธ่
โอเคนิทานเรื่องต่อไปเป็นอะไรดี
ไม่นะ